ASTV Clean Face Whitening Facial Foam โฟมไม่มีฟอง 02 633 5353
ค่ะกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะในเรื่องของรำไทยที่ช่วยบำบัดอาการของโรคพาร์กินสันนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะมาสาธิตท่าทางนะคะในการ
ค่ะ
บำบัดว่าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวขอเชิญนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราในวันนี้นะคะ อันนี้อยู่ขั้นไหนแล้วคะไม่ใช่ <laughs> เป็นน้องนะคะจะมาเป็นนางแบบให้เรานะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เราอาจจะเอาท่าง่ายๆที่ผู้ชมทางบ้านสามารถปฏิบัติตามได้นะคะก็เริ่มต้นด้วยท่าพื้นฐานก็คือการฝึกด้วยมือก่อนนะคะอาจจะเป็นท่า
ค่ะ
ช้างประสานงานะคะก็คือเหยียดแขนนะคะขึ้นมา90องศานะคะแล้วก็จีบขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยยืดแขนทางด้านนอกนี้นะคะแล้วก็ฝึกผู้ป่วยค่อยๆทำก่อนคือการบิดข้อมือหมุนเข้าช้าๆแล้วปล่อยออกอย่างนี้นะคะเกร็งเอาไว้
ค่ะ อันนี้เริ่มมีอาการสั่นเล็กน้อยนะคะไม่ทราบว่าเป็นลำดับไหนคะ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็กลับมาทำใหม่อย่างนี้นะคะ
คือผู้ป่วยเนี่ยถ้า
ผู้ป่วยจะมีความลำบากในการพลิกแขนคว่ำแขนหรือว่าการใช้แขนหรือข้อมือต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็จะฝึกผู้ป่วยด้วยท่านี้ไปก่อนนะคะ
ปกติเขาจะทำท่านี้ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะหลังจากนั้น พอจำได้แล้วนะคะ
อืม
อาจจะเป็นท่าลำสายนะคะท่าลำสายก็คือเอามือวางไว้ข้างลำตัวนะคะ
อืม
กระดกข้อมือขึ้นมานิดนึงนะคะให้รู้สึกตึงๆก็จะช่วยยืด ค่ะช่วยยืดกล้ามเนื้อแขนด้านในตรงนี้นะคะผู้ป่วยจะส่วนใหญ่จะมีอาการเกร็งหดก็คือเกร็งข้อศอกเข้าฉะนั้นเราก็ยืดออก กางแขนประมาณ30องศานะคะแล้วเราก็จะบิดไปข้างหน้านะคะพร้อมกับเอียงตัว
ค่ะ อืม
ก็จะยืดค้างไว้ท่านี้ก็จะช่วย การช่วยผู้ป่วยในการที่จะ ฝึกการยืดแกนกลางของลำตัวแล้วก็สลับข้างอย่างนี้นะคะสลับข้างขึ้นไปขวาซ้ายอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านี้สามารถช่วยผู้ป่วยในเรื่องของการแกว่งแขนเพิ่มขึ้นด้วยผู้ป่วยอาจจะมีอาการไม่แกว่งแขนอาจจะทำให้เดินแล้วหกล้มนะคะท่าที่3อาจจะเป็นท่าล่อแก้วนะคะก็คือใช้มือ
อืม
ใช้นิ้วกลางนะคะจีบแล้วก็เหยียดขึ้นอย่างนี้พร้อมทั้งกระดกข้อมือขึ้นนะคะอีกมือนึงนะคะเราก็ตั้งวงเอาไว้
อืม ล่อแก้วค่ะ
ยืดเอาไว้รู้สึกตึงไหมคะ ผู้ป่วยจะรู้สึกตึงมือนี้นะคะ แล้วก็เอียงคอมองมือนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะให้ค่อยๆบิดข้อมือขึ้นช้าๆ แล้วมือนี้บิดลง แล้วก็เอียงคอกลับมา
อืม
ค่ะ ทำช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ บิดขึ้นนะคะ บิดลง
คืออันนี้เนี่ยเวลาคนปกติทำเนี่ย
อาจจะง่ายใช
อาจจะดูเหมือนง่ายแต่จ่ริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยคือกว่าจะได้ท่าแบบนี้เนี่ยดูท่าจะต้องใช้เวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงต่อ 1 ท่าค่ะ กว่าเขาที่จะเรียนรู้การสลับแขนขึ้นลง
อ๋อ อะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุด้วย การประสานงานกันของระหว่างสมองกับการสั่งการอาจจะลำบาก
อา คือพาร์กินสันเนี่ยเป็นเรื่องของความผิดปกติทางสมองใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เป็นความเสื่อมของระบบประสาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การเรียนรู้ในการที่จะทำงานหลาย
อ๋อ
ๆ อย่าง ค่อนข้างยาก ผู้ป่วยพาร์กินสันก็คือจะทำงานชิ้นเดียวได้ดีกว่าทำงาน2ชิ้นอย่างถ้ารำไปแล้วมีการเดินขาเนี่ย
ค่ะ เริ่มยากแล้ว <chuckles>
ก็จะยิ่งยากกว่าเดิม แต่เราจะฝึกจนขาแยกต่างหากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาค่อยมาประสานกัน
อา แสดงว่าเขาจะต้องใช้ความสม่ำเสมอในการฝึกด้วยนะคะอ่ะอันนี้3ท่าอุ๊ยอันนี้ทำเราทำ3ท่านี่เร็วมากแต่ผู้ป่วยนี่คือต้องท่าละ1 ชั่วโมงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สามท่า ใช่ค่ะ ค่ะท่าที่4ละกันนะคะ
อ่ะ
ก็จะเป็นท่าพรมสีหน้าง่ายๆ คือเราจีบขึ้นนะคะ ไล่ยืดขึ้นมาแล้วก็มาแบะนะคะ เรารู้สึกว่าช่วยในการทรงท่าผู้ป่วยอาจจะมีการหดตัว
อืม อือหือ
ตัวโก่งนิดหน่อยนะคะเราจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยยืดขึ้น
ยืดตัวขึ้นอ่ะ
หลังจากนั้นเราจะ ดันแขนนะคะ เป็นนกยูงฟ้อนหางไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการยืดกล้ามเนื้อต่างๆในการทรงท่า
อืม
แล้วก็มีการยืดของแขนต่างๆได้ด้วย
อืมคือเวลาเราใช้รำไทยเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเราไม่ได้ใช้มาเป็นเพลงให้ผู้ป่วยรำเลยเราใช้เป็นเอาท่ามาเป็นท่าในการบำบัด
ค่ะ ใช่ใช่ เป็นท่าก่อนใช่ค่ะ
ค่ะ
พอผู้ป่วยเรียนรู้ท่าสี่ท่าละเราอาจจะฝึกขา
อือฮึ
เช่นฝึกการถ่ายน้ำหนัก
อ่า
เดี๋ยว ยืนนะคะ ขาสองข้างเท่ากันนะคะ มือเท้าสะเอวอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะให้ผู้ป่วยโยกถ่ายน้ำหนักขวา
อืม
ซ้าย
อืม
ถ้าเกิดผู้ป่วยที่มีปัญหาการทรงตัว เราก็จะให้ผู้ป่วยเกาะเก้าอี้ไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขวาซ้ายเสร็จ อันนี้รวบรัดนะคะ พอขวาซ้ายผู้ป่วยเรียนรู้การทรงตัวละ การถ่ายน้ำหนักแล้วเราก็อาจจะให้ผู้ป่วยยกขาขึ้นมาข้างนึง พอถ่ายน้ำหนักแล้วอาจจะยกขาอย่างนี้ขึ้นมา
โอ้อันนี้ท้าทายมากค่ะ
ใช่แต่ผู้ป่วยจะเรียนรู้หลายชั่วโมงก่อนที่จะถึงกระบวนการนี้ค่ะ
ค่ะ น้องบอกว่าไม่ได้เป็นแต่ว่าเริ่มยากแล้ว <laughs> อันนี้ดูแล้วไม่มีพื้นฐานการรำมาใช่ไหมคะเอาใหม่
เอาใหม่นะคะ
<laughs> เริ่มยากแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ อย่างพอเรายกท่านี้ขาอีกข้างเราจะงอลงไปอัตโนมัตินะคะ
อ่า อือหือ
ก็เวลาหลักการทรงตัวมีงานวิจัยว่าผู้ป่วยที่ฝึกการทรงตัวร่วมกับฝึกความแข็งแรงของขาจะทำให้การทรงตัวของเขาดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นท่ารำไทยพวกนี้ค่ะ ก็ยิ่งช่วยให้ผู้ป่วยเพราะว่าการยืนขาเดียวหรือการที่เราฝึกการทรงตัวธรรมดาอาจจะ
อืม
อาจจะได้แต่ด้วยท่ารำไทยมันก็ได้ผลที่ดียิ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าเราทำอย่างนี้เสร็จ เราอาจจะใช้ท่า
ใช้มือเมื่อกี้ด้วย
ใช่ทำมืออย่างนี้ท่าพิสมัยเรียงหมอนนะคะเราให้ผู้ป่วยเหยียดแขน
จำได้ไหมคะพี่สมัย
แล้วอาจจะยกขาขึ้นอย่างนี้ค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ ผู้ป่วยก็จะเรียนรู้การทรงตัวเรียนรู้การ ทรงท่าของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าพวก
อืม
ไปข้างหน้าก็ได้นะคะอย่างนี้เราอาจจะฝึกถ่ายน้ำหนักหน้า
อืม
หลังไปอย่างนี้นะคะ
อืม
เปิดปลายเท้าให้ผู้ป่วยเรียนรู้การถ่ายน้ำหนักระหว่าง ช่วงหน้าช่วงหลังอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วอาจจะ พอได้แล้วผู้ป่วยอาจจะยกขาขึ้นมาข้างหน้านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราอาจจะมาคู่กับเช่นท่าพรมสีหน้าพอผู้ป่วยฝึกหลายชั่วโมงแล้วเราก็จะฝึกผู้ป่วยยกขาพร้อมกับ
อืม คือหลายๆท่าพร้อมกันละอา
ใช่ เราอาจจะกระดกหลังไปพร้อมกับ นกยูงฟ้อนหาง
ค่ะ
ได้ไหมคะ
อานางแบบคนนี้ตามไม่ทันค่ะ <chuckles> อา
ขึ้น อย่างนี้แล้วก็ย่อขานะคะเหยียดไปข้างหลังนะคะกระดกขาหลังอย่างนี้
อา
แต่ผู้ป่วยเขาจะทำได้ จาก อันนี้น่าจะประมาณ19ชั่วโมงแล้วค่ะในการที่จะทำท่าอย่างนี้ได้เรียนรู้ขามาก่อน
อ๋อ อันนี้อาจารย์รวบมาให้เลยนะคะว่าตอนนี้19ชั่วโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมอาจจะแบบโอ๊ยตามไม่ทันตามไม่ทันไม่ต้องห่วงนะคะแต่จริงๆแล้วดูท่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ใช่ถ้าคนธรรมดาจะ
แต่ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงว่ามันคล้ายๆกับพวกไทเก๊กหรือรำม่วยจีนอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะไม่เคยคิดเลยว่าเออรำไทยก็ได้เหมือนกันแล้วอย่างงี้ลักษณะของรำไทยกับการรำมวยจีนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันต่างกันไหมคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ เราถ่ายได้ อาจจะ แล้วแต่วัฒนธรรมที่เขาประดิษฐ์คิดค้นท่าขึ้นมาแต่ว่าท่าทางก็คือ มีการเคลื่อนย้ายน้ำหนักมีการเคลื่อนไหวคล้ายๆกันรำมวยจีนแต่ว่า ในฐานะคนไทยเราก็มองว่าคนไทยมีท่าที่เป็นเอกลักษณ์เช่น
อืม
ท่าจีบ
ค่ะ
ท่าตั้งวงท่าล่อแก้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมวยจีนอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวโดยรวมแต่เราจะมีรายละเอียดของท่าเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของท่ารำไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อา ค่ะ อืมเรียกว่าเราก็ดึงเอกลักษณ์ของเราเอามาใช้แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อตอนต้นว่าคนไทย
เราก็ใช่เราดึงเอกลักษณ์มา
ผู้สูงอายุก็จะคุ้นเคยกั่บทำนองเพลงแบบนี้มากกว่านะคะอาขออีกท่าต่อไปค่ะ
คุ้นเคยใช ค่ะ ค่ะ ค่ะอีกท่าหนึ่งนะคะก็จะเป็นท่าที่เราใช้ในการรำกลองยาวก็คือมือซ้ายเท้าสะเอวนะคะมือขวาเราจะตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะให้พวกจีบค่ะจีบลงหมุน
อือฮึ อืม
มือ อย่างนี้นะคะจีบหมุนกระดกแล้วก็ปาดแล้วพร้อมกับหมุนคอมาทางซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็จะเรียนรู้ทีละขั้นตอนจีบหมุน เคลื่อนช้าๆปาดหมุนคอเอียงคออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ม
แล้วพอเราใช้เพลงกับ <coughs> จังหวะอาจจะเป็นกลองยาวผู้ป่วยก็จะมีการขยับขาแล้วก็เต้นไปพร้อมๆกันเป็นกรุ๊ปอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เขาสนุกสนานเช่นตั้งสองแถวหันหน้ามาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือรำกลองยาว
อะฮะ อืม อะฮะ อืม
ของเราแต่ว่าพอผู้ป่วยได้ทำเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ยวันนี้เขาไม่ใช่คนป่วยนะแต่วันนี้เขามาเต้นรำกันมารำไทยกันค่ะ
อา ได้ผ่อนคลายได้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเรารวบรัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะว่าท่าต่างๆเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ยังไงกับผู้ป่วยบ้างเดี๋ยวยังไงตอนนี้ขอบคุณน้องนะคะที่มาเป็นนางแบบให้เรานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกดูเหมือนคือจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ไม่มีพื้นฐานการรำดูแล้วอาจจะก็ยังงงเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยก็ยิ่งแบบว่าอย่างที่เราบอกต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ ยิ่งงงใช่ ค่ะ
อันนี้เนี่ย คือโรคของพาร์กินสันเนี่ยเราจะต้องใช้เรื่องของการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นประโยชน์เลยเนาะ
ดูแล้วค่อนข้างเป็นประโยชน์และเหมาะสมใช้ได้ทุกที่อาจจะคนเดียวหรือเป็นกลุ่มก็ดีไม่ต้องมีอุปกรณ์อาจจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม แล้วคนที่ไม่จำเป็นคือไม่ได้เป็นโรคนี้เนี่ยเป็นผู้สูงอายุทั่วไปสามารถใช้รำไทย
อ๋อ
มาเป็นการบำบัดได้ไหมคะแพทย์ว่ามันบำบัดจิตใจด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ได้เลยค่ะผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะสมกับที่จะนำการรำไทยไปใช้หนึ่งคือการรำไทยเป็นการออกกำลังกายแบบว่าการกระแทกน้อยอะค่ะอาจจะเป็น
อือฮึ
low impact exercise คือเราอาจจะค่อยๆย่อเรายืดแต่เราจะไม่ได้เหมือนกับเต้นหรือกระแทกหรือวิ่งเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาทางด้าน
อืม อือฮึ
ภาวะกระดูกพรุนข้อเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อ อืม ค่ะ
อาจจะปลอดภัยในการที่จะออกกำลังกายด้วยวิธีนี้แล้วก็
อืม
ด้วยเพลงเพลงช้าๆไปจนถึงเร็วเพลงช้าก็ให้ผู้สูงอายุผ่อนคลายเพลงเร็วก็กระตุ้นให้เขารู้สึกสนุกสนานค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าคุ้นเคยด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมภายในบ้านได้เลยนะคะอาจารย์แบบว่า
ขึ้นมา ค่ะใช่อาจจะรำกันทั้งครอบครัว
ลูกๆหลานๆอะไรอย่างเงี้ยมารำด้วยกันแล้วก็ทำให้ผู้ใหญ่แบบว่าไม่เหงาด้วยเนาะได้มาแล้วยังได้ออกกำลังกายด้วยอย่างงี้คุณผู้ชมที่ฟังอยู่แล้วอาจจะแบบว่าเอ๊ะสนใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อฟังเมื่อสักครู่นี้มันรวบรัดเกินไปอะอยากจะมาอย่างงี้มาติดต่อหรืออะไรได้ยังไงอะคะ
ค่ะก็สำหรับ
คือตอนนี้เปิดเป็นคอร์สหรือยัง
ยังค่ะแต่เราก็มีโครงการที่จะเปิดเป็นคอร์สทั้งกับผู้สูงอายุแล้วก็กับผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะก็สำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันเราอาจจะออกแบบเป็นไทย modern dance
อืม
เพิ่มความอิสระในการเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นนะคะก็เดี๋ยวอาจจะรอดูโครงการต่อไปติดตามได้เพราะว่าโครงการพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ผู้ป่วยมาเข้าร่วมรับ
ค่ะ
บริการอย่างเงี้ยค่ะแต่กับผู้สูงอายุก็อาจจะ สร้างโปรแกรมที่อาจจะเหมาะสมหรือปรับปรุงนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะนำมาเผยแพร่แล้วก็นำไปใช้กับประชาชนผู้สูงอายุทั่วๆไปค่ะ
อือฮึ ค่ะอาจจะต้องขอเวลา
ค่ะ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ในการคิดโครงการสักนิดนึงนะคะเพื่อให้เหมาะสมเมื่อสักครู่นี้เป็นโครงการที่จะทำกับผู้ป่วยในอนาคตนะคะแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลผู้ป่วยล่ะจะมีการอบรมหรือการฝึกอะไรยังไงไหมคะ
อืม ค่ะเราก็มีโครงการในอนาคตนะคะว่าเราอาจจะเปิดอบรมสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันหรืออาจจะเป็นโรคอื่นๆที่อยากจะนำไปใช้บำบัดผู้ป่วยที่บ้านหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองก็ตามนะคะเราก็มีโครงการที่จะนำรำไทยมาประยุกต์แล้วก็สอนสำหรับผู้ที่สนใจ
อือฮึ
ค่ะแต่เรื่อง วันและเวลาหรือช่วงระยะเวลาไหนอาจจะต้องติดตามการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็อาจจะใช้รำไทยกับอีกหลายๆอาการด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัมพฤกษ์หรือโรคข้อต่างๆอย่างที่เกริ่นกันไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสอบถามได้กับทางคณะเนาะหรือว่าจะส่งเข้ามาทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเราได้นะคะเราก็จะเป็นสื่อกลางในการถามข้อมูลมาให้นะคะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของรำไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการบำบัดให้กับผู้ป่วยแล้วก็
ค่ะ
ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ที่สำคัญนะคะเรื่องของโรคพาร์กินสันเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการมากๆก็คือเรื่องของกำลังใจนะคะผู้ที่สนับสนุนโดยเฉพาะคนรอบข้างเพราะว่าเขาทำอะไรลำบากนะคะอย่างจะมาอบรมเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเขาลำบากมากในเรื่องของการเดินทาง
ใช่ค่ะ เดินทางใช่ค่ะ
ถ้าจะต้องเดินทางมาคนเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องของการ support เรื่องของกำลังใจสำคัญมากที่สุดนะคะยังไงต้องฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะและช่วงนี้นะคะขอปิดห้องรับแขกแล้วนะคะช่วงหน้าอาหารจานสุกนะคะคุณการค่ะอยู่ที่งานอบรมปฏิบัติการปรับสมดุลสุขภาพกายพิชิตโรคนะคะกับพระอาจารย์ชัยณรงค์อุปสโมนะคะเราจะเข้าไปดูในครัวกันนะคะว่าเขามีเมนูเพื่อสุขภาพอะไรบ้างนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ผู้ป่วยที่ฝึกการทรงตัวร่วมกับฝึกความแข็งแรงของขาจะทำให้การทรงตัวของเขาดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นท่ารำไทยพวกนี้ค่ะก็ได้ผลที่ดียิ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ